สถานการณ์แย่อยู่นะ มันอยู่บนหลังคานู่นเลยอะ เชี่ยแม่งไปไหนดีวะ มันเห็นเราได้จากทุกด้านเลยอะ และถ้ากล้าขึ้นตรงนั้นผมรับประกันเลยว่าไม่น้อยกว่าหนึ่ง และอาจจะไม่น้อยกว่าสอง ไอ้เหี้ยแม่งนอนหัวโดอยู่นั่นน่ะ คือถ้าถามว่าผมจะเล่นมันไหมไปเล่นมันไหมไม่ผมไม่มีเกราะมีแต่ปืนพกกับหมวก เหี้ยดูดิอะไรดำๆตรงนั้นอะมันแน่ๆ มันเห็นผมปะวะ ไอ้เชี่ยจะถอยยังไงวะเนี่ย คือผมวิ่งลงมาผมไม่ทันสังเกตไงผมรู้สึกผมวิ่งมาตรงนี้แล้วผมจะหงิดใจว่าเฮ้ยไอ้เชี่ยมันรู้สึกแปลกๆวะอะไรเงี้ย พอผมหันไปดูหลังคาเท่านั้นแหละมึงเอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะน่าโอ้โหดำๆไม่เมี่ยมไอสัตว์นึกว่าแบทแมน พยายามไปแบบ ไม่ให้มา report ตำแหน่งเราได้ครับ เดินซอกพุ่มปึ๊บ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  งงละสิเอ้ยอะไรพุ่มไม้ขยับไม่มี เราจะต้องอ้อมเนินนู้นฮะ ไปพยายามวิ่งแล้วก็ดูระนาบป่านะครับว่ามีที่กำบังให้เราหรือเปล่าเวลาเราวิ่งหันหลังให้ ถ้ามีก็ค่อยวิ่งดัดไป การเข้าแอร์ครั้งนี้เป็นอะไรที่แม่งน่าจะยากพอสมควรว่ะดูทรงละยากโคตรๆเลย โดนดักอย่างนี้ แต่ถ้าถามผมนะผมอยากได้เกาะตอนนี้อยากได้เกาะปุ๊บก็อยากจะไปเล่นมันเลย เอาคอนเทนต์ซะหน่อยอะไรเงี้ย แต่ดูทรงคงจะเข้าไม่ถึงว่ะมันน่าจะมีการ์ดอะไรคุ้มกันมันอยู่ เห็นก็เห็นไปดิ ไม่ยั่นดอกเด้อไม่ยั่นดอกเด้อเห็นก็เห็นไปดิ ปัญหาอย่างเดียวก็คือเข้าแอร์ยังไงให้ออกมาได้วะ ถ้าเราจะเข้าไปแบบ ไม่สนอะไรเลยคือแบบเข้าไปยิงอย่างเดียวก็ได้นะแบบยิงเสร็จตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งมายิงเราตายนี่ก็ได้นะแต่มันจะไม่มีประโยชน์อะไรวะเสียของเปล่าๆใช่ไหม เชี่ยเราต้องประชิดตึกนั้นให้ได้ทางเดียวของเราคือประชิดตึกนั้นให้ได้ มันจะต้องอ้อมขวาคือทางขวาคือทางที่เราวิ่งมาตอนแรกอ่ะมันจะมีประตูด้านหน้าอะไรมันมีประตูด้านหน้าอยู่ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ มุม แบบเขาเรียกว่ามุมสายตามาละมันเห็นเราได้ละ เราต้องรอจังหวะมันเผลอมีไม่กี่วิธีอ่ะถ้าอ้อมก็ต้องรอจังหวะมันเผลออีกแต่ ถ้าเราอ้อมไปทางขวาที่ตอนที่เราวิ่งมาเมื่อกี้ มีสิทธิ์เข้าได้ไวกว่า แต่ถ้าเราวิ่งมาตรงนี้แล้วอ่ะ เราต้องรอจังหวะครับ ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นที่โล่งแล้วมันจะเห็นเราจากข้างบนนั้นง่ายๆเลยอะ จะอ้อมมาตั้งแต่ตรงนู้นก็แม่งไกลอีกอะกลัวว่าระหว่างทางจะโดนปล้นนะดิ แต่ที่อาหารเราหมดแล้วด้วย เราต้องเข้าข้างในว่ะ มันจะมองมามันจะกวาดสายตาได้แถวบังเกอร์นี่แหละเป็นผมก็ทำนะคือขวามันเป็นมุมโล่งโล่งแล้วไม่มีสิ่งก่อสร้างนะฮะ ถ้าเป็นผมผมก็ไม่ค่อยได้ผมไม่ค่อยจะหันไปดูหรอกทางที่มันโล่งๆเพราะส่วนใหญ่ไม่มีใครกล้าวิ่งที่โล่งๆหรอกเพราะกลัวโดนยิงใช่ไหมล่ะก็เลยจะมองแค่พวกสิ่งปลูกสร้างด้านหน้าเราที่จะเป็นพวกค่ายทหารโรงนอนอะไรพวกเนี้ย จะดูแถวนั้นมากกว่า ตั้งแคมป์ตรงนู้นก็ได้นะมันจะมีตึกอยู่ เราก็ไปแคมป์ตึกนั้นเอา หรือถ้าไม่อยากแคมป์ก็ไปบุกถิ่นมันเลยจบ ไปปิดเกมซะ ทำในสิ่งที่ควรทำ เมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนนะฮะเราก็เลยทำการย่องมาเผื่อมันอาจจะยิงกันกับตี้ไหนอยู่เพราะว่าได้ยินเสียงปืนแบบ หลายระยะมากนะฮะก็เลยว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวเรามาเป็นมือที่3แล้วกันนะเผื่อจะได้ลาภปากกับเขาบ้างช่วงนี้ไม่มีปืนตกถึงท้องเลยค่อนข้างหิว เฮ้ย ปีนขึ้นดูตรงนี้แล้วกัน ไม่ได้นี่หว่า ไหนวะมันยิงกันอยู่ในโกดังนี้แหละฮะ มันอาจจะแอบอยู่เพราะส่วนใหญ่มันไม่วิ่งโล่งๆกันในโกดังเพื่อยิงกันแน่นอนนะมันต้องแบบเล่นชั้นเชิงยิงกันในกล่องเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรไปปะ เดี๋ยวผมจะทำการเข้าไปเช็คด้านในนะฮะ โอเค เฮ้ย ทำไมเวลาเราใกล้จะถึงแล้วมันชอบสงครามมันจะชอบจบวะนี่ผมเป็น แชงคูดปะเนี่ยผู้อยู่สงครามไปที่ไหนแม่งเสียงปืน จะสงบก่อนทุกทีเลย โอเคค่อยๆเล็งฮะ เล่นแบบหวงของหน่อยนะครับเราเล่นคนเดียวไม่มีเพื่อนเสริมด้วย <laughs> แท็กติกต้องมีนิดนึงนะฮะน่าเบื่อยังไงขออภัยด้วยตอนนี้คือ ชิมองแบบไม่เห็นว่ะมันมุมมอง ลาฟไซด์ไม่ค่อยดีเฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว แต่มันเล็งอะไรวะ ไอ้ชิมมุมมองแม่งบัง ผมว่าต้องเปลี่ยนวิธีการสู้ว่ะ วิ่งไปตรงๆไม่ได้แน่นอนอ่ะเผลอๆมันอยู่บนหัวเราด้วยตัวหนึ่งอ่ะเผลอๆนะ เดี๋ยวผมจะไปขึ้นบันได ด้านข้างตึกแล้วกัน และปืนที่ผมใช้นี่คือแบบ Leon S. Kennedy จ๋าเลยอะ <laughs> โอเค ถ้าไม่ขึ้นข้างบนก็ไม่มีทางสู้แล้วครับเพราะมันอาจจะมาเยอะ เผลอๆเราอยู่ด้านนอกก็ไม่ได้ด้วยโดนตี้ใหม่มายิงอีก ได้เวลาเป็นลิงไต่ราวแล้วนี่ โอเค อย่านะกูปีนบันไดอยู่อย่านะอย่ายิงกูนะถ้ามึงยิงนะโดดนะบอกก่อน โอเคขึ้นมาแล้ว ชักปืนพกออกมาแล้วก็ดู มันไม่น่าสังเกตบนหลังคาเท่าไหร่หรอก เพราะส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีใครแหงนหน้าขึ้นมองหน้าต่างตลอดเวลา งั้นเราจะมีจังหวะที่โผล่ได้ดูได้เฮ้ย แวบแวบ โอ้โอ้โอ้ยเพื่อนมันอยู่ด้านนอกตัวไม่เป็นไรเพื่อนน่าจะไป เน้นที่หัว มึงจะถึกไปไหนวะ มึงจะถึกไปไหนวะเนี่ยไอ้ชาย ตอนนี้ผมนอนเนียนมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ มันยังไม่รู้ว่าผมยิงจากด่านฟ้านะ เฮ้ย น่ากลัวไอ้พวกนี้โอ้ย นั่นไง เสียงปืนนำมาแต่ไกลโห เฮ้ย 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 เสียงเท้าปริศนาอยู่ใต้ตีนเรา เปิดประตูก๊อกก๊อก อย่าขึ้นมาก็พอ เดือด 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 เรียบร้อย ผมบอกเลยว่า มันเดือด มันเดือด เฮ้ย ผมเรียกแบบเหมือนนินจาเลยตอนเนี้ย นินจาผู้ไต่หลังคาอยู่ เฮ้ยเหี้ยแม่งกลับมายิงกันว่ะไอ้เหี้ย เอาไงต่อเดี๋ยวเนี่ยกู เฮ้ย มันมีคนส่องมาจากเขาฝั่งรั้วกูแตกออกเลย เหมือนมีเสียงจากด้านในแถวกลางๆอะ เหี้ยหรือจะขึ้นชั้น3ดีวะ ไอ้เหี้ยไม่น่าคุ้ม เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างเลยตอนนี้ ให้ยิงหมดนี่ โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย เสียงอยู่นอกครับ มันอยู่ข้างหน้าเราแล้ว หรือมันอาจจะรู้ว่ามีคนกำลังจะไต่ มีคนแบบอยู่บนหลังคาอะไร ค่อยกระดื้อไปฮะ เสียงคานไม่น่าดังนะ จังหวะนี้ก็ให้คนดูดูง่ามตูดไป เฮ้ย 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 เสียงเหล็ก เฮ้ย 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 ขึ้นมาทำไม มึงขึ้นมาทำไม ดูรู้ตัวไหนแล้วแหละ ไอ้เหี้ย เอาไงต่อ จะขึ้นดีไหมวะ ไอ้เหี้ย เอาไงดีวะ กูตัดสินใจไม่ทัน เอ้า มัน search ของอยู่ฮะ เดี๋ยวเราลงเลยดีกว่า มึง เพื่อนมึงตายแท้ มึงมา search ของ เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวฟังเสียงเท้าใหม่ก่อน ค่อยๆย่องลงไป อึ๊บ เปิดประตู ประตู ไม่มี มีไหม เชี่ยแม่ง โห มึงอยู่ทุกที่เลย ไอ้เหี้ยไม่ได้ up handgun มาเยอะ เอ้าตายเฉย <laughs> นี่ขนาดไม่ได้ up handgun มาเยอะ ไปละ ไอ้เหี้ย เฮ้ย โดด เอ้า เฮ้ย โดดสิ โดดลงดิ เฮ้ย กูไปละ ก็ตีโอบอีกทางนึงแล้วกัน มึงรู้ตัวให้มึงรู้ไป มาละ ลูกซองพิฆาตโลก เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยหอนบักว่ะ อะไรวะน่ะ เอ้ย โอ้ ผี ผี เรียบร้อย หวัดดีพี่ช็อกโกแลต จะโดนด่าเหยียบไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะน่ะ ยิงได้ไหมวะน่ะ ตายครับผม แลกหมัด เซิร์ฟก็บั๊กชิบหายอะไรไม่รู้ โอ้โห เกือบตาย <laughs> แม่งยังอยู่แถวนี้อีกว่ะ ผมไม่ได้โปนะครับ ผมไม่ได้โปนะครับ เลือดก็จะหมดไอ้เหี้ย เฮ้ย อย่านะงูลูกซองนะเฮ้ย วาร์ปเข้ามาข้างใน What the fuck ตายไหมวะน่ะ เชี่ยมันบั๊กยิงได้อ้าวเรียบร้อยตายเฉย โอ้โหอารมณ์นี้ <laughs> มัน เซิร์ฟมันวาร์ปวิ่งเข้ามาแต่เรายิงมันตายได้ทั้งที่เป็นร่างแยกของนารูโตะ What the fuck เชี่ยเอ้ยเลือดเลยสองไอ้เหี้ย ทันไหมวะไอ้เหี้ยพันเป็นเด็กโคตรช้าเลย ทันไหมวะ เฮ้ยทันพอทันอยู่ เรียบร้อยไอ้เหี้ยขาหักไหมวะเฮ้ยขาไม่หักด้วยโอเคโชคดี ผมบอกเลยว่าเป็นโอกาสแบบ10 ใน 100อ่ะที่ยิงกันอย่างนี้แล้วขาเราจะไม่หักอ่ะ ขาเกมนี้คือโดนแบบอะไรก็ช่างอ่ะที่เดียวหักเลยอ่ะ ของแม่งไม่มีเลยเลยวะ เชี่ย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  ขอของดีๆหน่อย เสื้อเกราะกระเป๋าฮากลิ้งเสื้อไม่มีหาเลย เก็บหมวกไปกระเป๋ามันมาด้วย มีอะไรคว้าให้หมดนะตอนนี้ ของบ้านเราไม่ค่อยมี ไอ้ ซองปืน ซองปืนแต่ว่าแจ่ม เก็บมา search ศพ เชี่ยกูควรดิสออกนะเนี่ยไอ้เหี้ยเอาจริง <laughs> อยากดิสเหมือนกันอะดิสหนีเลยเลือดอย่างนี้คือไม่กล้าวิ่งออกไปเสี่ยงอ่ะบอกเลยมีสิทธิ์ตายสูงสุดๆอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ใช้เวลาจัดของแป๊บนึงของมันจะ เยอะๆหน่อยๆนะของแม่ง <laughs> คือแม่งศพแถวนี้มันเยอะมั้งก็เลยแบบของมันก็เลยเยอะด้วยแต่รู้สึกจะมีแต่ของฟาร์มนะ เอ้า <laughs> มันเพิ่งตายด้วยนะประเด็น มันสงสัยมันรอจนแบบ รอจนท้อไม่มีใครมาชุบมันแม่งกด respawn เลย <laughs> โอเคได้เวลาหนีออกจากนรกอิมเพนดาวตรงนี้ยังไม่ search ขอจิ้มจุ่มหน่อย หักคอเสร็จปุ๊บค้นต่อ เชี่ยแต่มันก็เยอะอยู่นะตีนี้3ตัวเลยอ่ะ ของดูนี่มีอะไร ไม่น่ามีอะไปเถอะไม่มีเหี้ยอะไรเลย อย่านะอย่าดักกูนะเลือดกูเหลือแค่นี้อย่าดักกูนะ เช็คของให้พร้อมครับก่อนออกวิ่งกระสุนไม่พอก็โหลดแม็กใหม่นะฮะ การเหนียวไก่หายไปก่อน ไปละ มีรถคันนึงด้วย ล็อกปะวะ ล็อกปะวะ ไอ้เหี้ยรถล็อก ไอ้ มีศพหายครับศพที่ยิงในตอนแรกหายไปแล้วว่ะ เดี๋ยวนะ ขอเช็คสภาพของให้มันดีๆกว่านี้ก่อน โอเคออกด้านหลัง ไปไอ้ด้านนี้แม่งโคตรเสี่ยงยิ่งเสี่ยงกว่าด้านเมื่อกี้อีก แต่ไม่เป็นไรครับเรารู้ทางหนีที่ไล่วิ่งเข้าซอกเอา เราจะวิ่งออกไปสุด ปลายของ airport นะฮะ เฮ้ย ดีสิเหี้ยโลเลย ราชาโป้รู้จักเปล่า <laughs> เกือบกูได้โป้เลยดีนะลูกซองมัน ไม่ได้ห่วยแต่อย่างที่คิดเนี่ยไม่งั้นแบบ ยิงเม็ดเดียวเมื่อกี้เกือบตายบอกเลยถ้ายิงแบบปืนมันกาดนี่คือตายแน่นอนอะ ไปแล้วจ้าไปแล้ว เช็คซ้ายเช็คขวาเช็คซ้ายเช็คขวาไปละ ตอนนี้คือเราต้องเข้าป่าให้ได้นะครับ แค่เข้าป่าได้ก็คือเรารอดละ เฮ้ย แอบพักก่อนครับ ดูไปเข้าป่าเข้าป่าเข้าป่าราชาปูกูไม่เกี่ยวนะเซิร์ฟกูไม่เกี่ยวนะเซิร์ฟ มันวิ่งมาอย่างนั้นเองอะกูไม่เกี่ยวนะเซิร์ฟบอกเลย <laughs> กูไม่ได้ยิงเด็ดบ้ามันนะเว้ยบอกก่อนเดี๋ยวเผื่อไม่มีคนแจ้งแบนอีก <laughs> บอกเอ็มไม่ใช้เองนะมันเกี่ยวที่เซิร์ฟนะ โอเคนะตอนนี้นะครับผมมาสำรวจ airdrop ที่อยู่ใกล้บ้านนะครับระหว่างทางมาเนี่ยก็ได้ยินเสียงรถแม่งแล่นมาแต่ไกลเลยผมก็เลยทำการซุ่ม และตอนนี้เราก็เหมือนจะเจอกับ ผู้มาเยือนนะฮะเหมือนกับเราเลย แต่ที่ต่างก็คือ มันมาเยอะกว่านะ เชี่ยอยู่ airdrop มี3ตัวว่ะ เท่าที่เห็นนี่คือ3ตัวนะครับแต่ไม่รู้ว่ามีมาเพิ่มอีกหรือเปล่า เชี่ย ผมได้รับปืนพกมาไงประเด็นอะไม่คิดว่าจะได้บวกกับคน3คน ถ้าเป็นพวก อย่างน้อยอะพวก S พวกตระกูล UMP SMG อะไรพวกเนี้ย3คนติด scope holo แล้วก็ยิงบวกเข้าไปพอไหวอยู่นะ3ตัวเนี่ย เชื่อแต่พอเป็นปืนพกแล้วมัน ไม่ได้ไหวว่ะปืนพกที่เรามีนี่ก็มี15นัด เฉลี่ยตอนเซิร์ฟ warp อีกไม่รู้ว่าตัวนึงจะใช้เท่าไหร่ ให้ เตรียมท่าจะเล่นมันอยู่ตอนเนี้ย มันน่าจะขนเสร็จแล้วมั้งมันขนนานมากเลยอะมึงปลดล็อกอะไรกันยากขนาดนั้นวะ ดูท่าน่าจะเสร็จแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนวิ่งมาวะ อือหือไม่ตายไอ้เหี้ยหนีก่อนแล้วกู เชี่ยมันไม่ตายว่ะเดี๋ยวถอยไปหาที่ตั้งหลักก่อนนะเราเนินที่เราอยู่เป็นเนินสูงพอจะสู้ได้อยู่ โดดหยองๆก่อน เชี่ยไอ้เหี้ยปืนตกปืนตกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปืนเอออยู่นี่อยู่นี่ ปืนหายนี่คือเรียบร้อยอะ โอเค เดี๋ยวผมจะปาแฟลชเข้านะหาตำแหน่งก่อน อุ๊ย รู้สึกจะขับรถมาเสริม เอาแฟลชไปแดก ไม่โดนไม่เป็นไรครับให้มันรู้ตัวว่าเรามีของ ให้มันไม่คิดว่าเรามีแค่ปืนพก เชื่อเหมือนมีแม็กหายวะเฮ้ย เรียบร้อยหนึ่ง
ผมอยู่บังเกอร์
เชี่ยมันไปแล้วว่ะไอ้
ฮัลโหลครับ
เหี้ยแอร์ก็จะระเบิด
โอเค
เชี่ยเอ้ยไม่ได้ของเลยว่ะ
น่าจะหูฝาดนะ
เฮ้ยเหี้ยแม่ง เฮ้ยเดี๋ยวต้องอ้อมไปดู เผื่อมันยังอยู่แถวๆนี้บ้างอีก ไอ้เหี้ยเสียงรถแม่งยังหลอนอะตอนเนี้ย ไอ้ชิดโดนระเบิด airdrop ไอ้สัส ลืมไปว่าตีดแล้ว นี่แหละครับชีวิตของ Homeless Solo ในแต่ละวันนะฮะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่พักเลยยิงกันก็ไม่หยุดไม่พัก หวังว่าทุกคนจะสนุกกับ episode นี้นะครับผมขอบคุณมากที่รับชมนะฮะฝากติดตามผลงานอื่นด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยววิล็อก ขอสลายโตไปก่อนนะทารอนดิดนิ้วแป๊วสวัสดีราตรีสวัสดีครับผม fuck yeah baby fuck yeah.